การพงรื่นนะครับกับบทเพลงมหันตภัยนะฮะ
อ่ะ ก็เป็นเพลงของสาวแก๊กนะคะเดอะสตาร์นั่นเองนะคะ
ครับผม นักร้องเสียงดีอีกคนหนึ่งนะฮะ
แต่น้องเขาก็เสียงดีนะ
เสียงดีครับ
นะคะ
เสียงดีมากเดี๋ยวต้องให้ไปแข่งกับเอกชัย อ่ะมาถึงคนต่อไปแล้วกันนะครับท่านต่อไปก็เปลี่ยนบรรยากาศมาฟังเสียงหนุ่มๆกันบ้างแล้วกันนะครับ เพราะคนนี้นำบทเพลง ของ อ๊อฟปองศักดิ์อีกแล้วนะครับมาขับร้องให้ฟังกันกับบทเพลงที่ชื่อว่าจากคนรักเก่าครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับนายณัฐกิจปุกระโทกค่ะ
สวัสดีครับ
เธอไม่ชอบไปไหนคนเดียว เธอไม่ชอบเจอความวุ่นวาย ถ้าหากเธอโมโหเมื่อไรให้เงียบไว้ เดี๋ยวหายเอง เธอชอบกุหลาบสีชมพู เธอชอบไปทะเล ทุกปี ถ้าอยากให้เธอนอนหลับฝันดีก่อนนอน บอกเธอว่ารัก เขียนทุกทุกอย่างที่ตัวฉันรู้ดี เพราะฉันเห็นมานาน เขียนเป็นข้อความฝากหวานให้เธอ ช่วยส่งให้เขาหน่อยบอกว่าจากคนรักเก่า ให้คนรักใหม่ เพียงต้องการให้เขาเข้าใจว่าเธอชอบอะไรบอกว่าจากคนรักเก่า ด้วยความหวังดี เพียงให้ไปด้วยกันได้ดีไหมเสียใจ ฝากให้เขา ฝากให้คนรักใหม่ ถ้าวุ่นวายถ้ามากไปก็โทษที ฝากบอกเขา ให้ดูแลเธอให้ดี ให้เหมือนฉันที่มันรู้ดี แต่ละเล เขียนทุกทุกอย่างที่ตัวฉันรู้ดี เพราะฉันเห็นมานาน เขียนเป็นคำฝากฝากหวานให้เธอ ช่วยส่งให้เขาหน่อยบอกว่าจากคนรักเก่า ให้คนรักใหม่ เพียงต้องการให้เขาเข้าใจว่าเธอชอบอะไรบอกว่าจากคนรักเก่า ด้วยความหวังดี เพียงให้ไปด้วยกันได้ดีไม่เสียใจ ฝากให้เขา ฝากให้คนรักใหม่ ถ้าวุ่นวายถ้ามากไปก็โทษที ฝากบอกเขา ให้ดูแลเธอให้ดี เหมือนฉัน ที่มันรู้ดี แต่ละเลย แต่ละเลย ฝากให้เขา ฝากให้คนรักใหม่ ถ้าวุ่นวายถ้ามากไปก็โทษที ฝากบอกเขา ให้ดูแลเธอให้ดี เหมือนฉันที่มันรู้ดี แต่ละเลย yeah, yeah, yeah. ยังเหมือนฉันเลย ฝากบอก
ขอบคุณครับ ณัฐกิจปลูกกระโทกนะครับ จะหอนไปถึงไหน
จากคนรักเก่านะคะเป็นบทเพลงของเพลงของพี่ออฟปองศักดิ์นั่นเองนะคะ
ครับผม ออฟปองศักดิ์ ครับผม นะฮะก็ผ่านไปนะครับ
อ่ะ
มาครึ่งทางแล้วฮะ
ค่ะ
ห้าคนแล้วครับ นะฮะ กับผลงานเพลง ช้าๆทั้งนั้นเลยนะฮะโอ้
มันกำลังจะเข้ากับเพลงต่อไปหรือเปล่า
อ่ะมาถึงผลงานเพลงต่อไปนะครับ ผลงานเพลงนี้ต้องบอกว่าเป็นผลงานเพลงที่ ยากพอสมควร กับนักร้องเสียงดีอีกหนึ่งคน